พูดถึงครัวของโลกเนี่ยอาหารของไทยเป็นที่นิยมไปทั่วโลกแล้วเรื่องของสมุนไพรไทยล่ะฮะ
แน่นอนค่ะ สมุนไพรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกพี่บอล
ถูกต้องนี่นะฮะ
ยาดมยาหม่อง
ยาหม่องหรือต่างๆขิงข่าตะไคร้ต่างๆเหล่านี้เรียกว่านอกจากว่าเราจะเอามาประกอบอาหารในครัวเรือนแล้วเนี่ยสารสกัดหรืออินกรีเดียนเหล่านี้มันก็มีประโยชน์ต่อเรื่องราวของสุขภาพเราทั้งสิ้นเลยล่าสุดครับกับงานมหกรรมสมุนไพรนานาชาตินะฮะเรียกว่าเป็นการโชว์ศักยภาพสมุนไพรไทยศูนย์กลางเมืองสมุนไพรสู่ระดับโลกนะฮะสร้างมูลค่าโอ้โหมหาศาลเลยทีเดียวไทยจับมือกับจีนครับจับมือพัฒนาวัตถุดิบเฟสแรกเนี่ยสร้างรายได้ไปแล้วกว่า250 ล้าน
ประเทศจีนเขาศึกษานะเขาชื่นชอบยาเขามาเหมาของเราไปเป็นแบบ
ชื่นชอบยาดมยาดม
เยอะมาก
เป็นตันๆเลยอะนะ
จริงค่ะนะคะเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนนะคะที่ผ่านมาที่ศูนย์ประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามนะคะ
กับ
โดยท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะและรองประธานกรรมการนโยบายสมุนไพรแห่งชาติท่านได้เปิดงานนะคะและมีการปาฐกถาพิเศษหัวข้อสมุนไพรไทยพัฒนาเศรษฐกิจไทยในงานมหกรรมสมุนไพรนานาชาติที่จัดขึ้นระหว่างวันที่
ครับ
7-11 มิถุนายน 2567 นะคะและยังเป็น สักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการพัฒนาคุณภาพวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์สมุนไพรรวมทั้งงานวิจัยของสมุนไพรที่ปลูกในประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ ใช่นะฮะกระทรวงสาธารณสุขก็ยกระดับครับเศรษฐกิจเรื่องราวของสุขภาพต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ Medical Hub นะฮะโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีนโยบายหลักเลยคือการยกระดับเศรษฐกิจสุขภาพนะฮะต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นแพทย์แผนไทยสมุนไพรแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพตอบรับนโยบายของรัฐบาลนะฮะในการเป็น Medical Hub ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านสมุนไพรแห่งชาติฉบับที่ 2 ประจำปี 2566 ถึง 2570 นั่นเองโดยในปีที่แล้ว 2566 เนี่ยเรื่องของตลาดสมุนไพรนะฮะเป็นตลาดผลิตภัณฑ์สมุนไพรของไทยเนี่ยมีมูลค่าคุณผู้ชมทราบไหมว่าเท่าไหร่
ค่ะ
57,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นเนี่ย 9.3% มีการส่งออกสมุนไพร Herbal Champion นะฮะเป็นจำนวนถึง 15 รายการมูลค่าครับ 2,700 ล้านบาทเพิ่มขึ้นนะ
อ
67% เกิดการจับคู่ทางธุรกิจ
ืม
Business Matching นะครับมากกว่า 3,000 คู่สร้างมูลค่าการค้ามากกว่า 1,300 ล้านบาทในปีนี้นะครับ
ค่ะ
2567 เนี่ยก็ต้องบอกว่าเมษายนที่ผ่านมาได้มีการประกาศรายชื่อเมืองสมุนไพร Herbal City 16 จังหวัดใน 3 คลัสเตอร์นี่นะฮะกรมการแพทย์ว่ายังไงบ้างครับ
นะคะ กรมการแพทย์แผนไทยนะคะและการแพทย์ทางเลือด
กับ
ขับเคลื่อนเมืองสมุนไพร 16 จังหวัดพี่บอลภายใต้3ยุทธศาสตร์สำคัญเลยก็คือด้านเกษตรและวัตถุดิบสมุนไพรนะคะได้แก่ก็จะมีจังหวัดอำนาจเจริญสุรินทร์มหาสารคามอุทัยธานีนะคะสกลนครและจังหวัดสระแก้วค่ะสร้างรายได้ระดับพื้นที่เนี่ยสะสมก็คือ 1,837 ล้านบาทด้วยกันเลยนะคะ 2 ค่ะ ด้านอุตสาหกรรมสมุนไพรนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมสระบุรี
อืม
ปราจีนบุรี และจันทบุรีค่ะ สร้างรายได้ระดับพื้นที่นะคะ 3,720 ล้านบาทค่ะ
อื
และด้านท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ
ม
ความงามและการแพทย์แผนไทย ก็จะมีจังหวัดเชียงราย
ครับ
น่าน พิษณุโลก อุดรธานี สุราษฎร์ธานี และจังหวัดสงขลาค่ะสร้างรายได้ระดับพื้นที่สะสม
อืม
6,226 ล้านบาทเลยโอ้โห
นี่นะฮะทั้งด้านของวัตถุดิบทั้งด้านของอุตสาหกรรมสมุนไพรรวมถึงด้านท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแต่ละจังหวัดก็จะมีความโดดเด่น
ใช่
แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างจังหวัดมหาสารคามก็เป็นหนึ่งใน 6 จังหวัดคลัสเตอร์เกษตรวัตถุดิบสมุนไพรครบวงจรนี่นะฮะจุดเด่นของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเขาบอกว่ามีเกษตรกรเนี่ยปลูกสมุนไพรมากกว่า 300 รายมีพื้นที่ปลูกสมุนไพรได้มาตรฐานการปฏิบัติทางเกษตรที่ดีนะฮะแล้วก็มีแปลงปลูกสมุนไพรกลุ่มใหญ่เนี่ย6กลุ่มมีแปลงออร์แกนิก300 ไร่มีมูลค่านะฮะการขายวัตถุดิบเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างปีที่แล้ว 2566 เนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 16 ล้านบาทนี่นะฮะปีนี้เนี่ยคาดว่าจะมีมูลค่าถึง
อืม
20 ล้านบาทก็จะมียาสมุนไพรที่มีคุณภาพมีการใช้ยาทดแทนยาแผนปัจจุบันในสถานบริการสาธารณสุขเพิ่มขึ้น 21% แล้วก็เป็นแหล่งสมุนไพรคุณภาพที่ส่งคู่ค้ารายสำคัญครับเช่นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและก็ตลาดเอกชนอีกหลายบริษัททั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย
พูดถึงโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนาะ
อภัยภูเบศรดังมากนะ
ดังมากทุกแทบจะทุกอย่างอะที่เขามีอะ
ยาอมเรื่องของปวดเมื่อยตามตัวใครที่มีปัญหา
ใช่ ตั้งแต่ครีมเลยนะตั้งแต่
ยาสระผมแชมพูมีหมด
ความสวยความงามไปถึงเรื่องสองของสุขภาพด้วยนะคะ
มีหมดเลย
โดยในงานในครั้งนี้นะคะได้มีการบันทึกข้อตกลงการพัฒนาคุณภาพวัตถุดิบผลิตภัณฑ์สมุนไพรเฟสที่
ครับ
1 ค่ะโดยมีการบันทึกข้อตกลงด้วยกันนะคะ
ครับ
รวมทั้งงานวิจัยของสมุนไพรที่ปลูกในประเทศไทย
อืม
ที่นำมาใช้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจมูลค่า 250 ล้านบาทเฟสที่ 1 เขาบอกเฟสที่
อืม
1 ก็จะมีเนี่ยชื่อบริษัทพี่บอลโอ้โหแค่ได้ยินชื่อก็รู้เลยว่าสมุนไพรมากๆบริษัทเจี้ยเก๋อเก่าซัวเมดิคอลเทคโนโลยีนะคะจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะประเทศจีนนั่นเองกับบริษัทสยามวิสดอมจำกัด
อืม อืม
บริษัทกวีจำกัดบริษัทไทยเรอินเตอร์เนชั่นแนลแอนด์เดเวล็อปเมนต์จำกัดและสำนักงานสาธารณสุขของจังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ
นี่นะฮะก็เป็นภาพรวมนะฮะของเรื่องราวของสมุนไพรไทยที่ต้องบอกว่ามหกรรมสมุนไพรนานาชาติจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นี่เป็นการโชว์ศักยภาพของคนไทยเกษตรกรไทยของเราด้วยนะครับแล้วก็รัฐบาลก็ส่งเสริมสนับสนุนพยายามหาตลาดอะเนาะ
ในประเทศจีนก็เรื่องสมุนไพรเขาชอบมากจริงๆ
อันดับหนึ่ง ชอบจริงๆแล้วก็ตอนนี้ยอดขายเฟสแรกเนี่ยกว่า250 ล้านแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดให้สมุนไพรไทยของเราไปเติบโตในระดับสากลนั่นเองนี่นะฮะ